อ่าตอนนี้นะคะเราก็สัมภาษณ์พี่เคนเสร็จแล้วไหน
เสร็จแล้วครับ
รบกวนมากๆ
แฮกมากครับวันนี้
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
ใช้ได้ครับ แต่ว่าเพลินๆนะ เพลินๆ
โอ้ยตอบหล่อมากอะ <laughs>
เออ
ตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
แล้ว <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เคนมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่เคนมากนะครับ
ไม่งั้นชีวิตของเราสองคน
มาร่วม
ก็
ก็
เฟรมมาได้ครับมาร่วมเฟรม
ตาย
ดีดีดี
มาร่วมเฟรม
นี่ร่วมเฟรมร่วมเฟรมหน่อยนี่เราอยู่บน
ดี เริ่มเฟรมเดี๋ยวถือให้
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ห้อง
ไฟล์หายใช่ไหม
ไฟหายใช่ค่ะเล่าให้ฟังอีกที
ไฟล์หายครับ อ่ะเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ ก็คือผมอะครับ อยากอัพวินอยากให้เพื่อนอยากให้เพื่อนเป็น
อ่ะอ่าพี่เคน
โอ เอส ห้า iOS ห้า
อ่
แล้ว
ทันส
า
ทีนี้
มัยทันสมัย
ทันสมัย
<laughs> อ่าทัน
หน่อย
อ่ะไอโฟนต้องมี
สมัย เห็นเพื่อนแบบ เฮ้ย เฮ้ย มึงมีทำไมมีอันนี้วะ มีคอปมี
อ่า
iMessage มีอะไรอย่างงี้ อ่ะ เอาเอาเอาให
อ่ะอ่ะ
้ กดเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ backup ยังวะ
นี่แหละ
backup ยังวะ
เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ค่ะ
backup ก่อนทุกครั้ง
backup ก่อนนะครับ
แล้วคือ
ไม่ผมต้องต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจุดธูปไปบอกสตีฟจ็อบส์นะครับทำไมมึงไม่ทำให้กู backup ก่อนอะไรเงี้ยวางระบบไม่ดีเลย
ไม่ก็ตอนเราเสร็จทำไงน้ำตาลทำไง
น้ำตาลทำไงดี
ฮะฮัลโหล
จาก ยี่สิบ นาที
เหลือเหลือเหลือสิบก็
เหลือสิบนาทีครับ
ฮัลโหลพี่เคนพี่เคนทำไงคะพี่เคนทำเสียงไงฮัลโหลพี่เคน
ฮัลโหล
อะไร
หลับอยู่
ยังไม่ตื่นเหรอ
หลับอยู่
มา ไฟ
ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่นะ ไม่รู้ตัวเลย
โอเค
ครับ
นะขอบคุณพี่เคน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อีกที
ครับ
พี่เคนครับ
ค่ะโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วแหละกวนพี่เคนมานานแล้วนะอืมไปเหอะบ๊ายบาย
ครับ ไปเถอะบ๊ายบาย